การอ่านศิลปะ การอ่านเป็นการกระตุ้นการทำงานของสมอง ช่วยพัฒนาเรื่องการจำ รวมถึงชะลอและป้องกันการเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้ ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย ลดความเครียดต่างๆที่กำลังเผชิญ และช่วยให้มีสมาธิจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ดีขึ้น ได้รับความรู้จากเนื้อหา การมีความรู้ติดตัวแม้ว่าวันนี้ยังไม่ได้ใช้ แต่เป็นประโยชน์ในอนาคตแน่นอน การอ่านช่วยให้มีทักษะในการสื่อสารที่ดีขึ้น เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน การอ่านทำให้เกิดองค์ความรู้ การอ่านเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการดำเนินชีวิต วันนี้เปิด Messenger ได้รับจดหมายจากรองศาสตราจารย์สุรชาติเกตประสิทธิ์ ท่านเป็นอาจารย์ประจำที่มหาวิทยาลัยนเรศวร ได้เขียนถึงการอ่านมาให้ผม แต่ไม่ใช่การอ่านหนังสือนะครับ ท่านเขียนถึงการอ่านศิลปะ นับว่าเป็นประโยชน์อย่างมาก อาจารย์สุรชาติเขียนบอกมาว่าศิลปะทุกชิ้น ผู้สร้างสรรค์คือศิลปิน ดังนั้นการดูงานศิลปะเราจำเป็นต้องมีความเข้าใจในเรื่องต่อไปนี้เป็นพื้นฐาน ได้แก่หนึ่งต้องรู้เรื่องราวเบื้องหลังประวัติการทำงานของศิลปิน เพื่อเราจะได้รู้ถึงจุดมุ่งหมายหลักการอุดมการณ์วัตถุประสงค์ในการทำงานสร้างสรรค์ศิลปะของศิลปินผู้นั้น เพื่อเป็นประโยชน์ในด้านการศึกษาและการสร้างสรรค์ศิลปะ หากเรารู้ประวัติความเป็นมาของศิลปินแล้วทำให้สนุกกับการดูผลงานของเขาและมีความเข้าใจส่งผลต่อการสร้างสรรค์ผลงานของเราได้เช่นเดียวกัน 2. การทำงานของศิลปินนั้นคือกุญแจสำคัญในการไขประตูไปสู่ความรู้ใหม่ๆทางศิลปะและการสร้างสรรค์ศิลปะ ศิลปินคนนั้นมีความกล้ามีความคิดท้าทายต่อบทกำหนดแนวคิดทางศิลปะและสุนทรียภาพของศิลปินจากในสมัยอดีตได้อย่างไรบ้าง และมีอะไรเป็นเหตุปัจจัยแวดล้อมทำให้ศิลปินถึงได้กล้าคิดกล้าสร้างสรรค์รูปแบบเนื้อหาและแนวทางของศิลปะใหม่ๆออกมา สิ่งเหล่านี้เป็นการดูงานศิลปะที่เรียกว่าการอ่านงานศิลปะ ดูงานศิลปะดูอย่างเดียวไม่พอต้องอ่านศิลปะด้วย อ่านเพื่อทำความเข้าใจในทุกมิติ อ่านเพื่อหาวัตถุดิบมาปรับใช้ อ่านศิลปะเพื่อให้เข้าใจหลักการทางศิลปะด้านเทคนิควิธีการ ความรู้ความเข้าใจในองค์ประกอบศิลป์ และสุดท้ายก็เพื่อความอิ่มเอมในอรรถรสทางสุนทรียภาพที่สมบูรณ์ ขอขอบคุณรองศาสตราจารย์สุรชาติเกตประสิทธิ์ด้วยนะครับ ที่ให้แง่คิดมุมมองดีๆกับผมเสมอมา เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆออกมา กรุณากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ